ทำไงเหรอ
วันนี้เล่น Free Fire นะครับทุกคน
ทำไม
อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมอัดเล่น Free Fire แต่ผมเล่น Free Fire มาหลายวันแล้ว เอ่อ เดี๋ยว เอ่ออันไหนก็ได้บนสุดก็ได้
อ้าว
อืม อืม โอเค เข้าแบบแล้วผมเป็นตัวที่สามารถแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ได้ แต่มีเวลาจำกัดนะ
ไม่เคยกดตรงไหนนะ
ไม่รู้
แล้วกดกดได้ยังไง
ไม่รู้
เจ๊กเจ๊กจัง
จำไม่ได้แล้วกดตรงไหน อ่า ตอนนี้เราเข้าแมป เข้าแมปยี่สิบนาที ยี่สิบวิ เออ คนเล่น เยอะนะเนี่ย คนเล่นเยอะมาก ยี่สิบวิถือว่าคนเล่นเยอะนะ ผมโชว์พลังของตัวละครเนี่ยครับ นี่ครับ จะเป็นแบบ ร่างพุ่มไม้ ผมเล่นคนเดียวนะครับ ผมเล่นในแรง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมเล่นโกสี่ เออ
เฮ้ย Roblox อัปเดตแล้วเหรอ
ฮะ
Roblox อัปเดต
อัปเดตอะ
อืม
มังกร rework แล้วดิ
ไม่ได้ยังไม่ได้
น่าจะ rework แล้วแหละ ผมก็รอมังกร rework เหมือนทุกคนนะ ผมรอมังกร rework เหมือนทุกคนนั่นแหละครับ
เอ้ยเล่นเล่นใน
ผม ชอบขนมังกรมากเลย
Tower Defense ดีกว่า จะ
รหัส
อะไร
รหัส พี่ผมเนี่ยใช้ผลมังกร นั่นก็คือ แมวดำทอดนั่นเองช่องแมวดำทอดอย่าลืมไปดูนะคะทุกคน
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด พูดเบาๆหน่อยนะลงคลิปเหมือนกัน
ตอนนี้ศัตรู
เอาละ โอเค เอาละนะครับนะคราวนี้เอาละวันนี้ผมจะมาเล่นใน Tower Defense นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับเพราะยังไงผมก็ต้องมี อี พี ที่สองอีกแล้วนะครับเพราะผมพูดเร็วมากเลยนะครับบอลโอเค
เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ผม
เอาละ นะครับนะ
ก็
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าว่า ถ่ายอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมพูดคนเดียวหรือเปล่า ถ่ายอยู่แหละ ผมว่าถ่ายอยู่ หรือว่ายังไม่ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวทุกคน ตอนนี้ผมเจอคนนะครับทุกคน ไวก็จมูกลากหัวคมๆ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ผมโดนลุม
Double kill.
ของก็ไม่มีดอก บอดชัดๆ ของก็ไม่ดรอปสักชิ้น เพราะว่าน่าจะมีแต่พวกบอทเล่น แกเจอพลังน้ำแข็งตื่น อืม รถใครเนี่ยสวยดีดิ ฉันขอนะ ตอนนี้ผมก็มีรถขับแล้วไม่รู้ว่ารถใคร ผมจะชนเงิน พรุ่งนี้ก็น่าจะอัด Free Fire แต่เรื่องเจ้าทะเลไว้ คราวหลังแล้วกันเพราะว่า ดูเหมือนว่า skill ผลไฟผมยังไม่ตื่นเต็มที่ skill ผลไฟผมยังไม่ตื่นเต็มที่เพราะฉะนั้น ผมยังไม่อยากอัดนะครับทุกคน เอาละ ผมจะเล่นชนะให้ได้
ไม่ได้
ไม่แพ้ ถ้าภาวนาว่าแพ้ มันจะชนะ จำไว้ สูตรนี้ได้ผล ถ้าเราภาวนาว่าแพ้ มันจะชนะ นี่คือสูตร และต้องพูดว่าถ้าชนะตบหัวแอดมินร่วงด้วย เอ๊ะ อู้ทอมสัน ไอทอมสันครับทุกคน ทอมสันยิงรัวที่สุดในเกมนะครับ แต่ต้องเรียกมากับ ระยะที่สั้นมาก เดี๋ยว ขอย้ายก่อน เอาทอมสันนี่แหละดี
เออครับผมจะเข้าไปใน
เดี๋ยว เอาอันนี้
โอ้ที่เป็นแล้วว่า แต่ว่า ก็จะเป็นนะครับ
นี่อินซี
จะจะไม่ค่อยผมก็จะเข้าไปในเกมทั้งดีก็ไปกัน วันนี้ผมจะเล่น Tower Defense
แล้วตอนนี้พี่ผมก็อัดคลิปอยู่นะครับทุกคน
ถ้าก็ไม่ต้องพูดเลยนะครับ
นะครับน้ำเหมือนในข่อยด้วย ทันในข่อยแน่นอน
เอาล่ะตอนนี้ผมจะไป เอ่อ
โคบสี่แม็ก
เอ่อ
อืม
ไปทำกิจกรรม เอ่อไปเรื่องพวกดูนะนะ โอเค
อืม
เออ เออพวกดูนะแล้วก็ดูนะ
ไป ไป
พอถึงที่เรียนแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไป เก็บไม่ได้นะครับเราต้องหาคนอื่นนะครับ เออแล้วก็ เออ เออ ไม่ได้อะไรเลย โอเคแล้วก็เราก็จะไปเล่นดิวโบกันนะครับนะ ตอนนี้ผมลงที่เดียว กับ
เอื้อ
เอานี้ดีกว่า แล้วก็เข้ามาเริ่มเลย
อย่างน้อยแรงผมก็สามสิบเก้าแล้วครับทุกคน
กลับมา
แล้วสำหรับวันนี้ ก็ อืม
ถ้าเกิดผมเล่นไม่จบก็อาจจะจบ
อืม
แต่ถ้าไม่จบก็
แป๊บ
ไม่ไลฟ์ใช่ไหม เพื่อ ยังไงผมก็ไม่มีผู้ติดตามอยู่แล้วอะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนนะคะทุกคน
ยังไงก็บอกคน โอเคทุกคน นะครับนะ